เรื่องประเด็น
อืม
VAR นะครับที่สโมสรหนึ่งของพรีเมียร์ลีกเนี่ยยื่นไปถึง FA
ใช่ค่ะ
ให้ยกเลิกการใช้ภาพช้าตัดสินหรือว่า
จะถึง
Video Assistant Referee
อืม
VAR นั่นเองครับ มาจากสโมสรไหนฮะ
วูฟแฮมตัน วูฟเนี่ยค
โอ้ เสียประโยชน์เยอะเหรอหรือืไงฮะงง
อตอนแรกอะอ่านแล้วตกใจเหมือนกัน คือน่าอ่านตอนที่มันมีข่าวมาเมื่อวานเนาะมันเหมือนกับว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเหมือนแบบ ทุกสโมสรหรือเปล่าที่เห็นว่า VAR เนี่ยไม่มีประสิทธิภาพอยากคือมันไม่
อ๋อ
work หลังจากลองใช้กันมา แต่พอไปอ่านในเนื้อข่าวนะคะ
อืม
กลายเป็นว่าวูฟเนี่ยเป็นสโมสรที่ยื่น เรื่องนี้เข้าไป
ยื่นคำร้อง
ยื่นคำร้องเหมือนยื่นคำร้องเข้าไปทีเนี้ยในบริษัทพรีเมียร์ลีกหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องเอาไปพิจารณาแล้วก็เปิดโหวตในการประชุม
อืม ครับ
ซึ่งเขาก็ออกมาบอกว่าเดี๋ยวเดือนหน้าจะมีการเปิดโหวตให้สมาชิก ที่เป็นแต่ละสโมสรเนี่ยมาโหวตกันว่าเห็นด้วยไหมเรื่องของการยกเลิก VAR
โหนี่คนยื่นคำร้องทีมเดียวนี่ต้องถึงขนาดเปิดโหวตใหม่เลยเหรอ
ใช่ ซึ่งเขาให้เหตุผล9ข้อป๊อปขอดูโพยนะ เพราะว่า
เมื่อกี้นั่งอ่านอยู่มัน
<laughs> เมื่อกี้นั่งอ่านอยู่
คำภาษาอังกฤษยากมากเลย
ขอดูโพย คือเขาแบบอารมณ์แบบเหมือนเขียนเรียงความให้ครูอะไรเงี้ยคร่าวๆก็คือ
ครับ
9 ข้อเขาบอกว่ามันทำให้เกิดบรรยากาศที่เป็นลบจากการที่มี VAR นะอันนี้บูเขาบอก
อ่า
ก็คือมันส่งผลต่อการเฉลิมฉลองประตูอะที่มันเป็นเสน่ห์ของฟุตบอล
อ่า เดี๋ยวยิงเข้าชะงัก
ยิงเข้าปุ๊บอ้าวเฮ้ย
ต้องเช็คเส้นเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งมันบรรยากาศหรือเสน่ห์ตรงนี้ของฟุตบอลมันหายไป
อ่าอ่าอ่า
ก่อให้เกิดความสับสนในสนามใน stadium คือในสนามเวลาที่มันมี VAR ปุ๊บแล้วทุกคนเกมต้องหยุดไปดู
อือฮึ
VAR แล้วมันมีความเขาเรียกมันไม่ได้มีการสื่อสารที่ดีนั่นหมายความว่าเราอยู่หน้าจอถูกไหมคะคุณผู้ชม เราเห็นว่าอ๋อจังหวะนี้เขาไปเช็ค VAR เราเห็นภาพ แต่คนดูในสนามมันไม่เห็น
อืม
บางทีก็เลิ่กลั่กถ้าเกิดเคยไปดูในสนามก็จะเฮ้ยเขาเช็คอะไรกันเช็คเสร็จหรือยังเช็คตรงไหนจังหวะไหนมันไม่มีภาพช้าให้เห็นเขาก็บอกว่าตรงนี้ก็เป็นตัวทำลายเหมือนกัน
อืม อืม อืม
แล้วก็ก่อให้เกิดการประท้วงหรือว่าการแบบโห่ถ้าผลการตัดสินมันไม่ข้อนี้ก็เบาไปหน่อยเนาะ
อืมอันนี้มันก็แล้วแต่แฟนบอลฝ่ายไหนไง
แบบ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไปโห่ VAR ไปโห่เพลงของพรีเมียร์ลีก
เออ ครับ
ทำให้บรรยากาศมันแย่ประมาณนั้น แล้วก็มีแบบบางทีเนี่ย การใช้ VAR เราจ่ายไปเพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าแก้ไขความผิดพลาดจาก human error ก็คือความผิดพลาดของมนุษย์
ผู้ตัดสิน
กลายเป็นว่าทุกวันนี้โดยเฉพาะฤดูกาลนี้เถียงกันไม่จบไม่สิ้นว่า
ก็พลาดอยู่ อืม
ตัดสินถูกต้องหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มันทำให้เขาเรียกอะไรอะเหมือนความน่าเชื่อถือของผู้ตัดสินที่อยู่ในสนามอะมันถูกบั่นทอนถูกลดน้อยลง เพราะทุกคนก็แบบเอ้ยก็
อืม
VAR ตัดสินอย่างนี้ แกมองไม่ทันหูตัดสินไม่ดีอะไรประมาณนั้น ก็เนี่ยเป็นหัวข้อที่เขาเสนอมาประมาณนี้แล้วก็
วูฟนะฮะวูฟเป็นคน
นี่วูเป็นคนเสนอ
ยื่นคำร้องนะครับ
แล้วเขาบอกว่าการมี VAR พอผู้ตัดสินออกแนวแบบเทคโนโลยีต้องเชื่อเขาหรือเชื่อตัวเองดีแล้ว
อ่า
มันทำให้แมตช์มันยาวไปโดยไม่จำเป็น
อืม
ซึ่งมันผลเสียต่อนักฟุตบอล อันนี้คือคร่าวๆที่เขายกตัวอย่างมา แล้วก็แบบ มีแบบเขาเรียกว่าทำให้การมี VAR มันทำให้ความไว้วางใจมันถูกแบบลดทอนลงอ่ะกับการตัดสินกับเรื่องของคอร์รัปชันหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ครับ อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นพรีเมียร์ลีกเขาบอกนะฉันว่าเขาหา
อันนี้ไม่น่าใช่แล้วนะ ไม่ ไม่มีภาพช้าเนี่ยคอร์รัปชันง่ายกว่าอีก
เหตุผล หาให้เหตุผลให้ครบ9ข้ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ใส่ไปก่อน
เอาเหรอ แล้วอย่างนี้คือยังไงต้องรอให้โหวต
ใช่ซึ่งพรีเมียร์ลีกเองเขาก็บอกว่าโอเคในเมื่อรับเรื่องมาก็จะให้เปิดโหวตแต่เสียงเนี่ยต้องเกิน14เสียง
14 ต่อ 20
14เนี่ยก็คือเปิดโหวตมาเนี่ยก็คือจะต้อง
อืม
<laughs> ซึ่ง พอบรรดาสมาชิกเขาเปิดโหวตใช่ไหมแล้วก็ถ้าเกิดเกินก็มีสิทธิ์ที่จะไปต่อเป็นยกเลิกแต่เราว่ายากเพราะว่าพรีเมียร์ลีกเองเขาบอกว่าเขายังคงสนับสนุนการใช้
เหรอ
VAR กับ โปเกมอนอะ PGMOL อะ
เออ
แต่ว่าอยากจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นในทุกๆฤดูกาล
คำถามผมคำถามเดียวเลยนะ
ถาม
ผู้ตัดสินกล้าตัดสินโดยไม่มีภาพช้าไหม
เดี๋ยวนี้เนาะ
อ่ะผมถามกลับ
เราใช้มา5ฤดูกาลนะคะ เชื่อว่า
กรรมการกล้าลงไปโดยที่โอเคติดหูฟังนะอันนั้นตอนสมัยก่อนหูฟังคุยกับไลน์แมนคุยกับผู้ตัดสินที่4ตอนนี้กล้าลงไปทุ่งๆโดยไม่มีภาพช้าไหม
โอ้เพราะเราใช้มาจนชินเนาะใช่ปะ
เพราะอย่าลืมนะครับการมีภาพช้าไม่ใช่ว่า ชะลอการตัดสินเฉพาะไอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับมันคือการแก้ความผิดพลาดการตัดสินใจช็อตแรกนะครับ
ใช่เนี่ยก็น่ากำลังหาอยู่ว่ารู้สึกเมื่อกี้อ่านเจอว่าเป็น14คือต้องเกินเสียงเกินไม่ใช่กึ่งหนึ่งด้วยนะมันต้องเป็นแบบเสียงส่วนมากเลย
ถูกไหม 14 ต่อ 20เลย
คือพอโหวตอะค่ะถ้าโหวตผ่านมันก็คือยื่นต้องยื่นต่อนะมันไม่ใช่โหวตผ่านปุ๊บ
แล้วใช้เลย
ใช่แต
อืม่
อันเนี้ยเหมือนเห็นว่าถ้าเกิดโหวตผ่านแล้วเห็นด้วยยื่นต่อไปมาแบบดีไม่ดีฤดูกาลหน้าได้เริ่มเลยนะ
อืม
ถ้ายกเลิกเห็นด้วยกันหมดนะคะแต่ลึกๆนี่นะคิดว่ายาก
ครับ อืม
เพราะว่าสุดท้ายการมีเนี่ยมันเอาหลักฐานไปเถียงกันได้ไงถ้าเมื่อก่อนเราไม่มี
ใช่
VR จำได้ไหม
อืม
มันจะเอาหลักฐานไปเถียงกันมันไม่มีแบบหรืออย่างน้อยอะเปลี่ยนอะไรไม่ได้แต่ด่าได้
อืม
<laughs> คือมีแบบยังด่าได้ว่าแบบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
ว่าไปอ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนี่เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันนะคะเมื่อวานนี้ที่ออกมา
ครับ อืม อ่ะทีนี้ไปดูตลาดการซื้อขายผู้เล่นกันบ้าง
ใช่แล้ว
มีการประกาศล่าสุดแล้วนะครับว่าณตอนนี้นะครับจะมี การเปิดตลาดนะครับในวันที่
ค่ะ
14 มิถุนายน ซัมเมอร์ฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาลหน้านะครับ
ค่ะ
14 มิถุนายนจนถึงเดี๋ยวก่อนนะ 30 ป่ะ
ใช่จนไปสิ้นสุดวันศุกร์ที่30สิงหาคมค่ะ
30 สิงหาคม
ใช่เวลา deadline เส้นตายคือ 5 ทุ่มนะคะตามเวลาที่อังกฤษก็ตรงกับตี
แต่ว่า อืม
5บ้านเรา
อ่าใช่
นะคะส่วนตลาดซื้อขายฤดูหนาวคือช่วงตลาดหน้าหนาวเนี่ยจะเริ่ม1มกราคม
ครับ ปีใหม่
ปีใหม่นะคะไปปิด3กุมภาพันธ์ค่ะก็เช่นกัน5ทุ่มเวลาอังกฤษนะคะหรือว่าถ้าเป็นช่วงนั้นก็จะเป็น6โมงเช้าบ้านเราเพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าหนาว
ครับ อืม ครับ
เวลาบวกนะคะ
อ่า
ซึ่งแถลงการของพรีเมียร์ลีกก็บอกว่าเพื่อสอดคล้องกับลีกสำคัญสำคัญของยุโรปวันปิดตลาดจึงถูกกำหนดหลังจากการหารือร่วมกันกับ EFL Bundesliga Serie A คือทุกลีกลาลิกาลีกเอิงนะก็จะปิดฤดูร้อนฤดูหนาว30สิงหาแล้วก็3กุมภาพันธ์ตามลำดับส่วนประกาศ ตารางแข่งของฤดูกาลหน้าก็น่าจะอยู่แถวแถว ถ้านี่เราจำไม่ผิดนะ14หรือ16แต่กลางๆมิถุนา
ใช่
กลางๆมิถุนาประมาณนั้น
กลางเดือน อืม
นะคะ